ทุกคน ในที่สุด ผมก็จับมันมาได้แล้ว โคตรเหนื่อยเลยไปเอามันมา ผมได้มันมาแล้วทุกคน เรียบร้อยแล้วครับผมสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกินเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเอามาทำคลิปเอาชีวิตรอดอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมาเอาชีวิตรอดสองวันหนึ่งคืนนะครับผม วันนี้เอาชีวิตรอดอยู่บนเขานะครับผม แล้วก็วันนี้ผมก็ไปคนเดียวด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมต้องอยู่แบบราชาให้ได้เลย แล้วก็วันนี้ผมมีมีดหนึ่งหนึ่งเล่มกับกับอะไรวะ มีมีดหนึ่งเล่ม มีมีดหนึ่งเล่มกับไฟแช็กนะครับผม เพราะว่าผมไม่สามารถก่อกองไฟด้วยไม่มีไอ้ด้วยไม่มีเอ้ยด้วยด้วยด้วยทุยทุยทุยไอ้ก่อกองไฟด้วย เออไม่สามารถก่อกองไฟด้วยด้วยอะไรวะ ทุยผมไม่สามารถก่อกองไฟด้วยไม้ได้ ผมต้องใช้ไฟแช็ก เมื่อกี้นี้ขี้เดาไปนะครับผม เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผม อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผม ประมาณ สี่สิบห้า องศาได้นะกะเอานะครับ ขนาดยืนพูดเฉยๆเหงื่อยังแตก ภูเขาลูกนี้ค่อนข้างจะสูงชันนะครับผม เราต้องใช้ความพยายามในการปีนนะครับ โอ้ยเมื่อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะครับผม โคตรเหนื่อยเลย ดูดิครับ หนทางยังอีกยาวไกลครับผม เดี๋ยวเราจะนั่งพักสักสามนาทีนะครับผม โอ้โคตรเหนื่อย ทุกคนดูข้างล่างนะครับ ที่ผมขึ้นมา นี่นะครับ ทางที่ผมเดินขึ้นมานะครับผม โคตรเหนื่อยเลย มันชันมากนะครับ ไม่รู้ว่ามุมกล้องมันจะเหมือนของจริงหรือเปล่า แต่ว่าของจริงนะโคตรสูงเลย เอาซะผมเสาไอ้เมื่อยแหบๆเลย โอ้เมื่อย เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลยนะครับผม โคตรสูงเลย เหนื่อยแล้วเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เจอจุดสร้างที่พักของเราของเราแล้วนะครับผม ผมก็จะสร้างตรงนี้นะครับผม วิวก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับผม นี่นะครับคือจุดที่ผมจะสร้างที่พักนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดนะครับ ว่าจะออกแบบที่พักผมเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะทำเลดีครับผม ตรงนี้จะเป็นพื้นเรียบว่าจะก่อไฟตรงนี้นะครับ ก่อไฟไว้ตรงนี้แล้วก็น่าจะทำที่พักไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มไปตัดต้นไม้เลยนะครับผม แล้วก็มาเริ่มสร้างที่พักของเราเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ตัดไม้ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มสร้างที่พักเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นไม้ที่ผมตัดมานะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำคานหลังคาบ้านเสร็จแล้วนะครับ ผมต่อไปก็จะทำหลังคานะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะได้ผมก็ได้แบบเออผมก็สร้างเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมก็ได้พื้นแล้วก็คานหลังคานะครับ ต่อไปก็จะเอาใบไม้มาใส่เป็นจะทำไอ เอาใบไม้มาใส่เพื่อทำหลังคานะครับผม เดี๋ยวเรา สร้างบ้านต่อเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ทำหลังคาเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปผมจะไปหาฟืนเพื่อมาก่อไฟนะครับ นี่นะครับ หลังคาที่ผมสร้างเสร็จแล้วก็ ข้างในนะครับผม ข้างในก็จะ ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ไม้นอน เพราะว่าผมวันนี้ผมมาคนเดียวไง คือ ผมก็เลยทำที่นอนคนเดียว ก็เลยทำเล็กๆ ไม่ต้องทำใหญ่มาก ทีนี้เดี๋ยวผมไปหา ฟืนมาก่อไฟก่อนนะครับ โอเค ไปหาฟืนกันเลย ระหว่างที่ผมไปหาไม้นะครับผม ผมได้ยินเสียงเหมือนไก่เลยทุกคน
Wow!
ตอนที่ว่าผมไปหาไม้มา ก่อไฟ ขึ้นไปบนเขาเหมือนได้ยินเสียงเหมือนไก่เลย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นไก่ที่เขาเลี้ยงหรือว่าเป็นไก่ป่านะครับผม เดี๋ยว เราจะรอฟังเสียงแล้วก็ พยายามเข้าไปใกล้ๆมันให้มากที่สุดนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บไม้ต่อนะครับ นี่นะครับ ไม้ที่ผมหามาได้นะครับผมก็ได้ประมาณ กองหนึ่งครับผม หรือว่าหอบหนึ่ง หอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผมมาหาเพิ่มอีกสัก เดี๋ยวผมไปหาเพิ่มอีกสัก สามสี่ห้าด้นก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปหาไม้เพิ่มก่อน โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเริ่มก่อกองไฟเลยนะครับผม โคตรลำบากเลยนะครับทุกคน มาคนเดียวถ่ายคนเดียว เออไม่ใช่ มาคนเดียวถ่ายด้วยตัวเองนี่โคตรลำบากเลยเนาะ เดี๋ยวผมก่อกองไฟก่อนนะครับทุกคน คือ คือใบไม้ค่อนข้างจะที่จะชุ่มนะครับผม มันเลยดังยากนิดๆนะครับผม ใบไม้มันเปียกครับผม พูดง่ายๆคือมัน มันซุ่มครับ มันซุ่ม มันซุ่มครับ โอ้ มันซุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามดังให้มันติดนะครับผม ทุกคนครับ คือผมจุดไฟไม่ติดครับทุกคน มาช่วยผมหน่อยครับ ใบไม้มันเปียกเกินไปครับผม ดังไฟไม่ติดเลย เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรแห้งๆมาดังมาก่อไฟนะครับผม อันส้มๆนี่เอาออกไป ตอนนี้ผมก็ก่อไฟติดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามานั่งเล่นในที่พักนะครับผม เป็นไงครับที่พักของผม โอ้ย อีกแล้ว เป็นไงครับ ที่พักของผมนี่สวยงามมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลังคาครับผม ก็จะผมค่อนข้างจะเป็นคนตัวสูงนะครับ ก็เลยติดหัว ตอนนี้ก็กำลังจะมานอนกลางวันนะครับ อีกสักประมาณ ยี่สิบ นาทีผมก็จะออกไปหาอาหารนะครับผม ตอนนี้ผม เอ้ย ตอนนี้ผมก็จะขอพักสักครู่นะครับผม เพราะว่าเหนื่อยจากการสร้างที่พักมานะครับผม อีกสักประมาณ ยี่สิบ เดี๋ยวเรา เอ้ย อีกสักประมาณ ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวผมจะออกไปหาอาหารนะครับ รอบนี้ค่อนข้างที่จะอยู่สบายครับผม ไม่กลัวฝนไม่กลัวเปียกครับ เพราะว่าทำหลังคามาดีครับรอบนี้ อือหือ ของีบสักครู่นะครับ
A few moments later.
โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปหาอาหารนะครับ แต่เรามาหาอาหารกันเลยนะครับผม จะเจอไก่ป่าไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเดินขึ้นเขามาเรื่อยๆนะครับ อ๋อ สูง โอ้โห ทุกคน เฮ้ย เจอนก บนเขานี้ก็จะมีนก มีขี้กระปอม แล้วก็มี ลิงนะครับ แล้วก็งู แล้วก็ตะขาบ แล้วก็แมงป่อง เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ โอ้ ทุกคน เหมือนผมเห็นอะไรเลยวะ ผมเจอแล้วทุกคน ขี้กระปอมครับ มันไปแล้ว ตอนนี้ผมก็ขึ้น เขามาสูงพอสมควรแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจออะไร เดี๋ยวผมจะเดินหาแถวๆนี้ อีกสัก ประเดี๋ยวเดียวนะครับ เผื่อได้เจออะไรดีๆบ้าง โอเค หากันต่อเลยนะครับ
A few moments later.
ทุกคนครับ ผมเจอของดีว่ะ เดี๋ยวผมลงไปก่อน เดี๋ยวเจ้าของเขามาด่าผม ผมเจอ แหลมเลยแหลมเลย เดี๋ยวลงข้างล่างกันเลยนะครับ เจอ เจอ เจอข้าวโพดอ่ะทุกคน โอ้ ไม่รู้ว่าใครปลูกไว้ไปขโมยมาก่อนแหละ เรียบเลยครับ รีบเลยครับ โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเผา ข้าวโพดของเราเลยนะครับผม อุ้ย ฮ้อน รอสักประมาณสองชั่วโมงครับผม แล้วมาดู ตอนนี้ข้าวโพดของผมใกล้จะสุกแล้วนะครับผม สุกจนไหม้เลยครับ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับผม ตอนนี้ข้าวโพดของเราก็สุกแล้วนะครับผม นี่เป็นไงครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับผม มันสุกหรือยังวะทำไมมันไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าสุกหรือยังเพราะว่ามันตรงนี้มันไหม้แล้ว ก็ผมจะเผาอีกนิดเดียว ไม่แน่ใจผมเผาอีกรอบนึงนะครับ เหมือนมันจะสุกแต่ว่ามันก็ยังไม่สุกครับตรงนี้มันยังขาวอยู่เลย เดี๋ยวผมจะเผาอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักประมาณสามนาทีนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกินเลยนะครับ โอ้ยร้อน ร้อนครับผมทุกคน ร้อนมากเลย ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยทุกคน ตอนนี้เหมือน เหมือนฝนจะตกอะ แต่ว่าไม่กลัวหรอกวันนี้ออกแบบ ที่พักมาดี ลมเริ่มมาแล้วทุกคนฟ้าเริ่มมืด หอมมากครับ หอมหวาน <laughs> ชื่นใจ หอมมากครับทุกคน หอมจริงๆ ตอนนี้ข้าวโพดของเราก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล่อไก่นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมากินไหม ถ้ามันมากินข้าวโพดของผม คืนนี้เราจะได้กินไก่ครับ จะได้กินไก่ไหมเนาะโอ้ยข้าวโพดติดแข้ว ข้าวโพดติดฟันครับทุกคน มันติดฟันนะ เดี๋ยวผมจะ ไปทำกับดักไก่นะครับ ทีนี้ จะได้กินไก่ไหมรอดูคืนนี้ครับทุกคนครับ ทุกคนเห็นไก่ไหมครับ มันอยู่ตรงนั้นครับผม ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าทุกคนไม่เห็นแสดงว่าทุกคนซี่แต่น้อยนะครับ รู้จักไหมครับว่าซี่แต่น้อย เพราะว่า เอาแต่น้อยแล้วสายตาไม่ดีครับ ตรงนั้นนะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมไปจับไก่ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมมา
A few moments later.
ทุกคน ในที่สุด ผมก็จับมันมาได้แล้ว โคตรเหนื่อยเลยไปเอามันมา ผมได้มันมาแล้วทุกคน <laughs> อันนี้ไก่ป่านะครับ ผมไปจับมาโคตรเหนื่อยเลยปวดขาวิ่งขึ้นวิ่งลง ดักมันไว้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้โอ้กว่าจะได้ มีอะไรมาวะเสียงกุกกักกุกกัก โคตรเหนื่อยทุกคนเดี๋ยว เรามาย่างไก่กินดีกว่า เดี๋ยวผมจะ ทำไอ้ ที่ย่างไก่ก่อนนะครับ ได้กินไก่อะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ไฟของผมก็ ดับนะครับ เดี๋ยวผมจะก่อไฟใหม่นะครับ ตอนนี้ไฟของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาย่างไก่เลยนะครับผม นี่นะครับ ไฟพอเป็นถ่านครับผม ไก่จะได้ไม่ไหม้ เรามาย่างเลยนะครับ ระหว่างที่เรารอไก่สุก เรามากินมะพร้าวรอนะครับผม ผมไปปีนมาเมื่อตะกี้นี้เอง ทุกคนไม่รู้หรอก ผมไปแบบไม่บอก เดี๋ยวเรามาปาดกินเลยนะครับผม ตอนนี้ไก่ของเราก็ ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม ดูจากสีครับผม เป็นไงครับ มันจะสุกหรือมันจะไหม้ครับ สีค่อนข้างจะสวยนะครับผม ตอนนี้ไก่ของผมก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม อีกประมาณสักชั่วโมงนึงน่าจะสุกนะครับ คิดว่านะ เดี๋ยวเรามาย่างต่อกันเลยนะครับผม ย่าง ย่างกันต่อนะครับ ไม่ได้ย่างต่อ ย่างกันต่อเลยนะครับ ทุกคนครับ คือไก่ผมนี่แบบเหมือนหมูกรอบเลย เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ เอาทำไมมันแข็งจังอะเนี่ย กรอบมากครับ ตอนแรกผมฉีกตรงนี้แหละ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับ ไก่ผมก็ยังไม่สุกเลย จะมืดก่อนไหมเนาะ บนเขานี้น่ากลัวนะครับผม น่ากลัวจริง มีผมอยู่คนเดียววังเวยังไงไม่รู้อะ เฮ้ย แต่ว่าเราก็ต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ครับผม แต่ว่าผมอาจจะเข้านอนเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า จะได้รีบนอนรีบตื่นรีบกลับ <laughs> นะครับ ไก่ของผมก็ ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม ดูสีดิครับ สวยงามครับ ไม่ ไม่นิดๆนะตรงนี้ ว่า ปีกมันตกลงไปใกล้ไฟ เออ ใกล้ไฟ เออ ถูกแล้ว ก็เลยดำนิดๆ แต่ว่าก็สีสวยนะครับ ดูรวมๆ ใกล้จะสุกแล้ว
A few moments later.
ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม ไก่ของผมก็ ก็ใกล้จะสุกเหมือนกันครับผม <sighs> เศร้าอ่ะ หน้าคนเดียวแล้วมันเหงาจริงๆเนาะ ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ทุกคน น่ากลัวว่ะ เราต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอีกแน่นอนครับผม แต่อาจจะพาเพื่อนมาด้วย หรืออาจ หรืออาจจะมาคนเดียว เช่นเคย เพราะว่าผมเป็นตัวคนเดียวอยู่แล้วไง เออ เพื่อนไม่ครบ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วย ได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว ได้ยินเสียงไก่ไหมทุกคนฟุบฟุบฟุบมันฟดอ่ะเสียงไก่มันฟด เดี๋ยวเรา ทีนี้ผมจะย่างให้มันสุกเลยนะครับผม ทุกคนผมเจอกระรอก มันอยู่ตรงนี้ ไปไหนไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงคนโขดหินตรงนี้ครับ ไป เมื่อกี้ถ่ายกระรอกไก่ผมตก ไก่ผมตก อะไรครับเนี่ยไม่น่าถ่ายกระรอกให้ท่านผู้ชมดูเลยไม่ได้ดูไก่ไก่ตกเลยตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะครับผม โอเคครับตอนนี้ไก่ของผมก็ สุกแล้วนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเรามากินไก่เลยนะครับ กินยังไงวะ กินให้ทุกคนดูว่ามันอร่อยแค่ไหน อร่อยครับแต่ว่าเนื้อมันอาจมันแข็งไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นไก่ป่าครับผม มันจะไม่อ่อนเหมือนกับไก่อ่าไก่เนื้อนะครับอันนี้เป็นไก่ป่าครับ หนังกรอบมากครับ โอเคครับถ้าผมกินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเข้านอนเลยนะครับทีนี้ อร่อยมากครับทุกคน ตอนนี้แบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมขอเก็บแบตไว้เลยนะครับ เก็บแบตไว้ถ่ายพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผม
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็กินไก่บดแล้วนะครับผมทีนี้ผมก็จะเข้านอนแล้วนะครับผม ฝันดีครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ
A few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมกลับบ้านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยล่ะอย่าลืมนะเข้าใจไหม โอ้ลืมบอกอากาศเมื่อคืนปิดคลิปเร็วเร็วเมื่อคืนนี้อากาศค่อนข้างจะไม่หนาวมากนะครับผมพอใช้ได้ก็นอนหลับสบายมากครับ ที่พักรอบนี้ก็ก็โอเคครับนอนสบาย โอเคครับผมไปแล้วนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะไปแล้ว